การระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำนั้นนะคะ ตอนนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็สั่งตั้งศูนย์บูรณาการเพื่อรับมือเหตุระบาดของโรคนี้นะคะ ในเรือนจำกรุงเทพรวมไปถึงปริมณฑลด้วย ขณะเดียวกันก็เร่งตรวจหาเชื้อของผู้ต้องขังบอกว่าขอทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
นอกจากนี้ก็มีคำสั่งไปยังเรือนจำทั่วประเทศนะฮะให้เตรียมสถานที่ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามครับรวมไปถึงยกระดับโรงพยาบาลในสังกัดของราชทัณฑ์นั้นให้สามารถรองรับผู้ป่วยได้ทุกระดับครับ ว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมย้ำถึงข้อสั่งการของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งศูนย์บูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงสาธารณสุขเพื่อแก้ปัญหาและป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ที่กำลังกระจายเข้าสู่เรือนจำ โดยเน้น แปด เรือนจำในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ สี่ เรือนจำในเขตปริมณฑลครับซึ่งจะต้องตรวจหาเชื้อผู้ต้องขังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยให้โรงพยาบาลราชทัณฑ์ระงับการตรวจเชื้อให้กับบุคคลภายนอกแต่ให้ตรวจเชิงรุกกับผู้ต้องขังทั้งหมดเพื่อป้องกันการลุกลามและแพร่กระจายภายในเรือนจำซ้ำ พร้อมกันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสั่งการให้ทุกเรือนจำทั่วประเทศต้องเตรียมความพร้อมสถานที่เพื่อจัดทำโรงพยาบาลสนาม พร้อมกับการปรับโรงพยาบาลของราชทัณฑ์เป็นพื้นที่รองรับผู้ป่วยฉุกเฉินครับ โดยจะแบ่งโซนผู้ต้องขังออกตามอาการสามระดับก็คือสีแดงสีเหลืองและสีเขียวพร้อมกับจัดซื้อยาฟาวิพิราเวียหนึ่งล้านเม็ดเพื่อรักษาผู้ต้องขังติดเชื้อด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการประสานไปยังศาลเพื่อขออนุญาตให้ชะลอการส่งตัวผู้ต้องขังไปสู่กระบวนการทางกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับแล้วก็มั่นใจว่ากรมราชทัณฑ์จะสามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ให้อยู่ในวงจำกัดได้ สำหรับเรือนจำและทัณฑสถานสี่แห่งตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งสิ้น สี่พันห้าสิบสี่ คนครับโดยเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครติดเชื้อ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม คน ทัณฑสถานหญิงกลางติดเชื้อ หนึ่งพันสี่สิบ คนเรือนจำกลางคลองเปรมติดเชื้อ ห้าร้อยสิบ คนและเรือนจำพิเศษธนบุรีติดเชื้อ หกร้อยยี่สิบเอ็ด คนครับ
และกรมราชทัณฑ์ก็เตรียมจะนำรถเอ็กซเรย์พระราชทานปันสุขส่งไปที่เรือนจำเชียงใหม่นะคะ สนับสนุนการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ หลังจากพบว่ายังมีการระบาดอยู่สูงค่ะ ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีตรวจคัดกรองเชิงรุกของเรือนจำ